ครับ
มันเป็นยังไงทำไมถึงต้องใช้คำว่าต้มยำกุ้งอะพี่
ก็ ต้มยำกุ้งมันเกิดจากหลังจากองค์บากที่ชาว ถูกไปฉายหลายประเทศทั่วโลกแล้วเขาเริ่มรู้จักเราแล้วว่าหนังไทย เป็นแอคชั่น เป็นมวยไทยเขาก็สนใจเขาก็เลยอยากดูเรื่องต่อมาพบเมื่อเรารู้แล้วว่าเขารอดูเรื่องต่อมาจากเรา เราก็ เต็มที่เลยการสร้างเนื้อหาแล้วก็สร้าง สื่อสารให้เขาโดยตรงเลยครับก็เลยเอาชื่อที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยเรา ชื่อแรกก็นึกถึงต้มยำกุ้งนะเขาก็จะรู้จักเราครับ
ก็คือ
โดยตอนคุยคนเขียนบทว่า ไม่จำเป็นต้องมีต้มยำกุ้งอยู่ในเรื่องแม้แต่ชามเดียว แต่มันเป็นหนังแอคชั่น เขาก็เลยถามว่าแล้วทำไมต้องชื่อต้มยำกุ้งเรามันคือรสชาติของเรา เราก็แปลงสารให้เป็นแบบนั้นครับ
มันมีความแบบเผ็ดดุ
ครับ
มีความเผ็ดร้อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ในตัว
ครับ
ชื่อของมันที่สื่อออกมา